สวัสดีเพื่อนๆชาว top eleven นะครับ วันนี้ก็มาถึง สิ้นปีแล้วนะครับ สิ้นปีนี้แล้วก็แข่งถ้วยคัพนะครับ ถ้วยแรกของฤดูกาล ID เทวาหมื่นลี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันเพิ่งโหลด ช่วงอันนี้เพิ่งเข้าเกมใหม่ๆ มันจะโหลดช้าๆประมาณนาที2นาทีนะครับ เวลาแบบ คือถ้าเพื่อนจะเล่นเนี่ยก็แบบพยายามเตรียมตัวก่อน อันนี้อากาศร้อนจัดนะครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยยังไม่ใช้ condition เยอะนะครับ เราก็จะใช้ buff possession ก่อนนะครับ การครองบอลนะครับ รอสักครู่นะครับ มันยัง เคลื่อนที่ได้ไม่เร็วเขาไม่มาคุมนะครับ ของผม เอ๊ะเข้าไปแล้วนะครับ คือแผนผมมันชนะนะ เขามาในระบบ 31411 นะครับ ของผมก็เลยแก้ใช้ 2 AMC 31321 นะครับ นำไปแล้ว2ลูกนะครับ จะลองใช้ แผนนี้ไปก่อนนะ ยังไม่เปลี่ยนตัวอะไรนะ จริงๆอ่ะ ผมเห็นเขาอ่ะฝึกนักเตะไว้2ตัว ผมเลยไปซื้อ 3 DC มา <laughs> ซื้อตัวประมาณ 100% อ่ะ ประมาณ 99 100% 90 ถึง 100% อ่ะ มา3ตัวเป็นเซนเตอร์นะครับ ทีมผมใช้เซนเตอร์1ดาวนะ โอ้ รู้งี้ผมไม่ซื้อนักเตะดีกว่า เปลืองโทเค็น แต่เผื่อไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะ แค่โทเค็นไม่กี่โทเค็นเอง
กับที่วงกลมเนี่ยเขาคิดว่าเป็นศพแล้วกำลังสงสัยว่าเจ็ตสกีเนี่ยชนหรือไม่คำถามคือถ้าเจ็ตสกีชนทำไมไม่ช่วยเพราะว่าวันรุ่งขึ้นศพ ไปติดอยู่ที่โขดหินตำรวจก็เลยเอาศพปริศนาเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับแล้วเขาไปเจอว่าศพเนี่ยน่าจะเพิ่งตายด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยมา
แต่มัน ไม่เข้า เขาทรายจ่ายให้
กับคดี ที่มีการถ่ายภาพเอาไว้ได้
ออริโกซ่า
ล่าสุดคุณผู้ชมครับเขารู้แล้วนะว่าศพในทะเลที่ลอยอยู่คนตายชื่อว่าคุณคิรินโกโลวาเชฟเป็นชาวรัสเซียเดี๋ยวขวามือเปลี่ยนภาพหน่อยสิรู้สึกจะมีหนังสือเดินทางนะฮะ
มาที่หยวนโจครับ DMC เปิดเข้าไป ผ่านมา 27 นาทีแล้ว
โดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมครับหลังจากที่
ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนหลังนะ
คลิปตัวเมื่อกี้นี้เปิด
แต้มอยู่ 6.8 มันไม่ค่อยได้บอลแต้มมันก็เลยน้อย
มันก็เลยเหมือนกับเป็น
ไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่ดีนะ ถ้ามันเล่นไม่ดีมันจะเป็นแต้ม5แต้ม6ประมาณเนี้ย แต้ม4เงี้ย
แล้วปรากฏให้คนชนไปเลยล่าสุด
เดี๋ยวเราจะเริ่มใช้ buff condition นะครับ
เดินทางไปยังร้านเสือ
บัฟนี้เหมาะกับอากาศร้อนนะ อากาศร้อน จริงๆไม่กดก็ได้นะ กดก็ได้ แต่ว่าช่วงนาทีที่ ก็คือดูตามเกมอ่ะ เนี่ย ดูตามเกมของผม บัฟมาสักหน่อยนะ กดสักทีหนึ่ง แล้วดูแผน ผมใช้โจมตีปกตินะ เพราะเข้าธรรมดา อาจจะกดดันสูงหน่อยนึง พลังเขาเยอะกว่าผมนะ 111 กับ 98.6 ก็สูสีแหละ สูสี
มีหัวของคนลอยอยู่ในทะเล ส่วนเจ็ตสกี2คันก็ขับผ่านไป แต่ไม่ขอยืนยันนะว่าเขาชนจนกระทั่งฝรั่งคนนี้ตายหรือไม่ สุดท้ายพอบันทึกภาพเอาไว้ได้ ตำรวจมาตรวจ
แล้วผมบัฟสไตล์ด้วยไง เขาไม่ได้บัฟ เขาไม่คุมด้วย อาจจะลืมนะ อาจจะลืม ให้มาคุม เจใบแดงวะ ใบแดงก็มา ตัวตำแหน่งอะไรวะ DMC นะ อะไรของตะวันฉาย ยิงไม่เข้า โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเปลี่ยนตัวกัน เราซื้อมา3ตัวนะ เสียดาย แต่ก็ ซื้อมาหลังจากคู่สมาพันธ์นะ ก็ช่วยในกิจกรรมสมาพันธ์ได้ มันไม่มีผลตอนจับคู่นะ มันจับคู่จบไปแล้ว แล้วเราก็ซื้อมาเพิ่มอีก3ตัว
แล้วน่าอาจจะเกิดถูกเจ็ตสกีชน
<coughs>
ลองฟังเสียงเจ้าของร้านซึ่งนักท่องเที่ยวในร้านเขาบันทึกคลิปนี้ได้ฮะ
คนที่เขาถ่ายคลิปไว้ครับ เขาเห็นว่าฝรั่งคนนี้ว่ายน้ำมาจากตรง
แล้วเรานำเยอะแล้วเราก็เริ่มเปิด counter attack
ใช่ครับก็คือเหมือนว่ายจากกระตะตรงปากบ้านแล้วก็เลาะมาผ่านแหลมไทรแล้ว
ถ้าเราอยากได้ประตูเพิ่มเราก็พับบุกก็ได้
แต่คราวนี้
เอาความสะใจนะ
เราเห็นระหว่างทางว่ามีเจ็ตสกีชน
<laughs> ประมาณเนี้ยเนี่ยเราอยากได้ประตูเพิ่ม
เยอะครับแต่ว่าเขาถ่ายวิดีโอไป
เขาไม่มาคุมเนี่ย
ไม่ทัน ก็คือถ่ายตอนหลังเกิดเหตุแล้วก็คือคลิปวิดีโอที่ส่งกันไปครับใช่ครับคือพวกผม
เห็นไหมเนี่ยเราเอา2 AMC มากด
เราไม่สามารถรู้ได้ครับว่าเจ็ตสกีตรงไหนแต่ว่า
แล้ว DMC เขาก็โดนแดง แล้วแต่ AMC มันใส่ได้2ตัว มันใส่ได้แค่2ไม่เหมือน MC ที่ใส่ได้3
เรารู้
โอ้โห ตะวันฉายปั่นฟรีคิกลูกนี้เข้าไป
พี่จาเขาก็
ชิลเลย
พี่เขาก็คือรู้จักกับคนที่กับรถเหมือนกันเขาก็เลยแบบเหมือนมาช่วยต่อให้ว่าถ้ามีใครมาคืนเจ็ตสกีเนี่ยหลังจากเวลานี้ไปเนี่ยขอให้แบบคุมตัวไว้ก่อนแบบช่วย
คือต้องชื่นชมนะทั้งต่างชาติแล้วก็คนไทยของเรานะฮะสังเกตว่าใช้เจ็ตสกีน่าจะ ชนรัสเซียตายอ่ะและนั่นไงคือเจ็ตสกีอายัดตัวเลยรีบบอกตำรวจว่าเจ็ตสกีคืนมาเนี่ยมันมีร่องรอยชนคนตายในทะเลไหมปรากฏว่าน้องต้าของเราเนี่ยไปที่
แล้วเรา
เจ็ตสกีนะ
ต้องการประตูแล้วเอาบาร์แบทแท็กไปนะ เพราะเขาไม่มาคุมด้วย โพซิชันเราก็เยอะกว่า โอ้โห ตะวันฉาย
ก่อนที่จะให้ผู้เช่าขับ
แผนเป็นไง คือมันใส่ได้แค่นี้นะ
กฎระเบียบและจะบอกเลยว่าห้ามขับออกห่างจากชายฝั่งประมาณ 400เมตร
ต้องใช้ DMC อยู่ เพราะว่าเขายังมี AMC แล้วก็ต้องมี MC ตัวหนึ่งไว้ เชื่อมบอลให้มันเคลื่อนบอลเร็วๆนะ
ปกติหลังจากขี่เสร็จเนี่ยก็ต้องคืนเจ็ตสกีผู้เช่าบอกว่าขับชนท้ายกัน นี่ฮะขับชนท้ายกันคุณผู้ชมฮะ แล้วหลังจากนั้น นักท่องเที่ยวต้องการจะยื่นโทรศัพท์ให้กันแต่ไม่ได้บอกว่าขับไปชนคนซึ่งร่องรอยเจ็ตสกีนี้เห็นบอกว่าเบื้องต้นก็เลยปรับไป 5,000 บาทแต่ว่าทางด้านชาวบ้าน มีการ ที่เอา แต่ว่าตำรวจเอาเจ็ตสกีไปทดสอบหมดแล้วแล้วอย่างปุยฝ้ายนะฮะที่บอกว่ามีต่างชาติเอาเจ็ตสกีมาคืนแล้วมีรอยชนในวันเดียวกันกับที่รัสเซียจมน้ำ
ไม่แน่ใจได้เลยค่ะ เพราะหนูยังไม่ได้เจอกับลูกค้า ใช่ค่ะ ไม่คาดค่ะพี่
เกมเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้ว ส่วนใหญ่มันจะยิงกันวันเนี้ยประมาณเนี้ยนาทีที่70กว่า76กับ80 88ช่วงท้ายเกม
เจ้าหน้าที่แค่นั้นเอง
ไงโอริโกซ่าลูกนี้ โอ้โห ไม่ค่อยยิงเข้านะ ตัวนี้มันเป็นตัวที่ซื้อมานะ
ไม่ได้คุยอะไรมาก
ไม่ได้ตัวปั้น ตัวปั้นคือตะวันฉาย ตัวได้จากกิจกรรมใบแดงคือปู่มหามุนีนะ
แค่นั้น
ผมชอบตั้งชื่อตามนักมวยนะ แล้วปู่ฟอร์มดีไง ผมก็เลยตั้งชื่อ
แต่ว่าก็เขาบอกว่าชนท้ายกัน
น่าจะตามไม่ทันละ นาที86
เราไปตามเรื่องนี้แจ้ง
ถ้าเขามานาทีลูก 4ลูก1นาทีอย่างงี้ก็เวอร์ไปนะ อย่างมากก็3ลูก 87 88 89 ประมาณนี้นะ คงไม่มีแบบ86 87 88 89เงี้ย ไม่ค่อยเห็น เคยเห็นแค่3
การดูประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เราเพิ่มการครองบอลหน่อย
สกีชนรัสเซียตายกลางทะเล
โอ้แดงไหมเนี่ยตะวันฉาย เสียบหน้าเกลียดขนาดนี้ จะเหลือง ไม่เป็นไรนะ แชมป์แล้วนะ ไม่มีผลอะไรละ
You use against you on the court of law. You have the right to talk to your attorney. You can do the attorney. We can provide
ก็คือผมบัฟมาขนาดนี้ผมไม่เคยดูถูกคู่แข่งนะ <laughs> พลังเขาเยอะกว่าน้อยกว่าเงี้ยผมก็บัฟประมาณนี้นะ นัดชิงอะ
อย่างที่บอกเอาประเด็นอะไรลงให้หม เห็นอะไรไหนเล่าสิติดีพูดบ้าง
ได้แชมป์แล้วนะครับ เทวาเมอร์ลี
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะเห็น
แชมป์แรกของ ปีสุดท้ายของเดือนสุดฤดูกาลสุดท้ายของปี64ใช่ไหม67ย้อนไปสัก3 ปีเลยแล้ว เนี่ยเห็นไหมเขาพลังเยอะกว่านะเขามีตัวปั้น เหมือนกันแต่เขาได้แค่ 36% เองเขาไม่มาคุมอ่ะมันก็เลยอย่างงี้ เรา64เขาได้ยิงเข้ากรอบ2ครั้ง เรายิง15แต่เข้าได้ประตูแค่4 ไม่ค่อย effective เท่าไหร่นะ shoot effective แค่ 27% เอง อากาศมันร้อนมันก็เลยเป็นอย่างนี้ด้วยมันเป็นอากาศ มันก็เลยยิงไม่ค่อยเข้าถ้าอากาศร้อนจะจัดอากาศหนาวจะจัดจะเป็นยังไง โอเคก็ยังไงก็ เดี๋ยวมาดูกัน ผมปั๊บอะไรไปบ้างนะครับ อีกสักนาที2นาทีคลิป
เพราะฉะนั้นวันนี้จับเรียบร้อยแล้วนะฮะ
โอเค นี่ผมเตรียมทีมยังไงบ้างนะครับงานเตรียมทีม เดี๋ยวค่อยไป EID หนึ่งใช้ปั๊บ16 10 16 16นะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ ถ้วยคัพนะแล้ว พลังมันสูสีผมเลยเอาแค่16พอ เพราะผมคิดว่าผมสู้ไม่ได้ผมจะอัพสัก20เลย ไม่ไหวเงี้ยผมจะอัพสัก20แล้วผมเอา sharpness เนี่ยผมเอา buff ตัวนี้ นี่ประมาณนี้ คือ easy หมดเลยนะ very easy very easy หมดเลยมันจะได้มันใช้พลังแค่ 4.5% นะครับ มาดูกดดูตรงนี้ นี่เห็นไหม condition 4.5% นะครับ พอ 4.5% ปุ๊บมันก็จะได้ ค่าตัวนี้ค่าความคม sharpness เนี่ย ไฟฟ้าเต็มทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็อัพ buff style ไป แล้วก็จัดแผน ตอนแรกผมคิดว่าผมไม่ไหวผมก็เลยไปซื้อนักเตะมา 3 4แต่ความจริงคือไม่ซื้อก็ได้ ชนะแล้ว เนี่ยผมไปซื้อมา3ตัวผมเพิ่งซื้อมาเลยดูยังไงว่าเพิ่งซื้อมา น่าจะเป็นช่องนี้ นี่ เห็นไหม win 2 action เนี่ยเพิ่งซื้อมาเลย ผมซื้อมา2ตัวแล้วก็ซื้อไอ้จาก Assistant มาตัวหนึ่ง เป็น3ตัวนะครับ แค่ 90% เอง แต่ก็หมดไม่เยอะหรอก โอเคงั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้ามีเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็ส่งกันเข้ามาได้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆครับ สวัสดีครับ
หนูได้ไหมหนูไม่ได้เป็นคนตั้งใจ